ผมอยากจะเที่ยวให้มากกว่านี้
ฮะ
เที่ยว
อยากจะเดินทางไปประเทศต่างๆ หรือว่าไปเอ่อจังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะเปิดเอ่อโลกทัศน์ให้ได้มากกว่านี้
ค่ะ
การท่องเที่ยวมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง พอเราได้อยู่กับตัวเองเราก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ครับ
อือฮึ
บางทีเราอยู่ในสังคมแคบๆ อยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ครอบครัวเนี่ย บางทีมันไม่สามารถที่จะ รู้ว่าอะไรทำให้เราเหนื่อย รู้ว่าทำอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ไม่สามารถที่จะรู้ว่าทำอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวด
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะทำให้ให้อยู่กับตัวเอง ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปเที่ยวคนเดียวด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะมันจะออกจาก
คนเดียว
comfort zone ของตัวเองเนี่ยมันจะออกจากสิ่งที่เราเคยชินเป็นประจำเนี่ยแล้วแล้วมันก็จะทำให้ให้เห็นว่าตัวตนเป็นคนไงมากขึ้น
ครับผม
ยิ่งตอนเด็กๆอ่ะเราเราไม่เคยผ่านความเจ็บปวดไม่เคยผ่านความผิดหวังเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้ว
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วเพื่อนก็ชมแล้วอะไรอย่างนี้ครูเขาก็ชมแล้ว
ฮะ